สวัสดีครับ วันนี้น้องเบสมาเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดซาฟารีปาร์คนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี น้องเบสพร้อมไหมครับ อ้าวถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปกันเลย ตรงนี้จะเป็นก่อนถึงทางเข้านะครับ ก็จะมีร้านกาแฟด้วย อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสของสวนสัตว์เปิดไปนะ อ่า ไปขึ้นไปเลย ขึ้นมากันเลย
นั่งตรงไหนดี
เรานั่งไหนดี เรานั่งไหนดี
ไม่เห็นชัด
นั่งใกล้ๆโชเฟอร์ไหม นั่งใกล้ๆโชเฟอร์ อ่า ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย เบาะหน้าเลย รถจะออกทุกๆสิบนาที สำหรับค่าเข้าชมสวนสัตว์ ซาฟารีนะครับ ผู้ใหญ่คนละสองร้อยบาท ส่วนเด็กที่ต่ำกว่าเก้าสิบเซนไม่เสียนะครับ ถ้าเกินเก้าสิบเซนขึ้นไปก็คนละหนึ่งร้อยบาท เบส เบสนี่ เบสเห็นไหมเบสนี่ ตอนนี้ในรถเราปิดหน้าต่างหมดเลยนะ แต่จะมีป้ายบอกว่า ปิดหน้าต่างเมื่อเข้าใกล้โซนเสือเห็นไหม เพราะว่าเดี๋ยวเสือจะกระโจนขึ้นรถมาได้ เราต้องห้ามเปิดหน้าต่าง เรารอดูกันว่าเสือตัวใหญ่ไหม ตอนนี้เราเข้ามาแล้ว
มามาเลย
นี่โซนรับแขกนะครับ โซนด้านหน้าจะเป็นโซนของกวางเต็มเลยครับ
มาเลยมา มาแล้วมาลงขึ้นเร็ว
โอ้โห เต็มเลย
ๆน้องเบสอ่ะ
โอ้โห ไหนไหนไหน โอ้โหกวางมาเต็มเลยอ่ะ <laughs> อ่าเบสเบสเบสป้อนย่างเบสป้อนย่าง
มาก่อนมาก่อน ไปป้อนยังอ่ะไปป้อนอีกทีอ่ะ
<laughs>
พอแล้วพอแล้วไม่ปิด
อ่านี่เป็นจุดแรกอยู่นะครับ
เดี๋ยวไปดูหมีควายข้างหน้าก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาป้อนใหม่ลูก
อ่า อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวข้างหน้ามีหมีควายด้วยอ่าไปต่อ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 
เออข้างหน้ามีหมีควายตัวใหญ่ นี่นี่นี่
โอ้กวางเต็มเลย
โอ้โห กวางสี่ห้าร้อยตัวเลยลูก
โอ้โหอ๋อนี่
ออกมาตรงนี้ตัวหนึ่ง
ตรงนี้หมีควายครับ
เออ สงสัยที่เลี้ยงเอาอาหารให้เลี้ยง
โอ้ยตัวอ้วนตัวอ้วนมากเลย
ตัวใหญ่มากๆเลยอยู่ข้างใน
โอ้ยเบสหมีควายหมีควาย
นี่ลูกเนี่ยหมีควายนี่ตัวใหญ่ๆ
โอ้ย โอ้ อันนี้โซนหมีควายนะครับ
เออต้นมีควายลูก มันกินข้าวเช้าๆก็ตัวละจานละจานนะลูก
ไหนหมีควาย
ทำอะไรอยู่
โอ้โหเบสเบสดูหลับปุ๋ยเลย
โน่นตัวโน่นนอนหลับอยู่
เบสเบสเห็นไหมนู่นอยู่ในถ้ำเห็นไหม
นอนหลับอยู่ในมีไม้ด้วย
โอ้โหอ้วนจังเลยนะกอดจังเลยเนาะ
นอนขอนไม้
ไหนกวางง้างมือเบสเหรอ
อมนิ้วเบสเลยอ่ะ
โอ้โห
อมนิ้วเลยเหรอลูก ใช่
โอ้เขาเขาสวยมากเลยอ่ะ
ไอ้ชิ้นเล็กทำไงอ่ะเอาเอาแบ่งกันแบ่งกัน
เหมือนกวางในซานตาคลอสเลยเนาะ
อ่ะลูกอ่ะ ฉันจะฟัน ฉันจะฟัน จะตะคอจะตะคอ
โอ้ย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  เหลือเหลือไว้โซนหน้าด้วยนะ
ฮะ
โซนหน้าโซนหน้ายังมีอีกหลายโซน
โอ้โห
ยังมีอีกหลายโซน
ไอ้หนูเอ้ยแบ่งมันหน่อยหนูเอ้ยเดี๋ยวจะหาว่าลุงไม่บอกแบ่งไว้ลูกมันเยอะเกิน
บายบาย
เออกินเถอะ
เอาบายบายพอก่อน
โอเค
ถ้าหนูให้เออถ้าหนูให้มันกินทุกตัวก็
พอก่อน
อ๋อใส่โต๊ะเลยหนู
อ้าว อ้าวไปเลยครับโซนเสือโคร่งเบงกอง
โน่นคน
พี่ใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ
อือเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอขอขอถ่าย
นี่ เดี๋ยวมันนอนอ้วนแน่นี่นะ มาข้างๆเนี่ยยกกระจกขึ้นเลย เออยกเลยดูเจ้าใหญ่ใหญ่เอ้ยมานี่
โอ้โห
ใหญ่
โอ้โห
มา
ขอแผ่นกลับไปหน่อยนะ เบสเบสเห็นเสือไหมเบสเห็นเสือไหม
เสือ
ใหญ่เอ้ยข้าวยังใหญ่ กินอาหารยัง
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
มา
สีขาวอ่ะ Tiger เสือ
เห็นไหม นี่นอนอยู่บนแค่ในตัวหนึ่ง
ไหนครับ
นี่ไงเราอยู่ใกล้ๆลูกตา
โอ้ยตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับ ตัวเบลิ่มเลย
ตัวเมีย อันนี้ตัวเมียเลยตัวเมียไม่เอาเรื่อยๆเลย
อ๋อนี่ตัวเมีย โอ้เสือน่ากลัวมากเลยนะเนี่ยถ้าหลุดออกมานี่ <laughs> ไม่อยากคิด
น่ากลัว
ไม่กินใครหลอกเขาลูกเออนี่ดูนี่นูนทอได้ลูกเลยเห็นไหมดิไม่เสือสาว ดู
โอ้ไปดูไปดูไปเห็นไหมเนี่ยไปดู
ไปไหนแล้วลูกมานี่มานี่อย่าหนีไปไหนแล้วเขาดูไปดูสิงโตสาว
โอ้ต่อไปจะไปโซนสิงโตแล้ว
โตสวย
ข้าคือสิงโตเจ้าป่าผู้น่าเกรงขาม ประตูเปิดแล้วครับ
ไม่มีตัวเมียแล้วไอ้ตัวนี้กำลังชนนะนู่นไงชนสองตัวลูก
โอ้ เบสฝั่งนี้เบส
ทางซ้ายมือนะลูกนอนเห็นไหม
เบสสิงโตสิงโตสิงโตนี่ โอ้นี่ตัว
เห็นไหมลูก
อันนี้สิงโตตัวเมียนะอายุสี่ขวบ
อ๋อนี่ตัวตัวเมียสิงโตสาวอายุแค่สี่ขวบ
โอ้โห รุ่นพี่เบสนิดเดียวเองอ่ะ <laughs> อายุจะเท่าเท่าเบสเลย
นู่นตัวผู้มีอยู่ตัวนึง
ไปไงไปไงไปไงเบส
ตัวผู้มัน นี่ลูกมันนอนไหนจะมีตัวเมียลูกนู่นตัวนู้นตัวผู้ผมกำลังจะขึ้น
ตัวตัวผู้อยู่ตรงไหนนะฮะ
นั่นนั่นนอนอยู่นั่นแล้ว
อ๋อถ้าตัวใหญ่ตัวนั้นตัวผู้
เออ เออตัวนั้นตัวใหญ่ขนขนจะเริ่มขึ้นนั่นไหนไหม
อ๋อ แต่สองตัวนี้ตัวเมียสองตัวใช่ไหมฮะ
นั่นนั่นนั่นตัวนี้ตัวเมียสองตัว
อ๋ โอ้โหดูตัวผู้มองมา
นั่นแหละนะขนมันจะเริ่มขึ้นในหลังแล้วมา
เบส เบสเห็นเปล่าเบสเห็นเปล่า
เออแต่พ่อเขาแงะนะ
อ๋อ ขนแผงคอใช่ไหมฮะขนแผงคอเขาอ๋อ
นั่นแหละคนไหนเขากำลังเริ่มออกลูก แม่ก็พ่ออยู่ข้างในเนาะปล่อยไม่ได้ปล่อยเลยกัดลูกมาลูก
อ๋อ
เออตรงนี้มันห่วงลูกมัน โน่นน่ะพ่อแม่มันนอนอยู่ข้างในนู่น
พ่อแม่เขานอนอยู่ข้างใน
โน่นโน่น
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
อย่างตัวนี้ลูกนี่มันเคยนิดเดียวแค่สี่ขวบเอง เดี๋ยวไม่ ข้างๆเรียกมันก็ลุกเลย
เบสเห็นป่ะเบสเห็นเสือดาวไหม
ลุก ไม่มี จ้องกลางเลิกเลิกอยู่นั่น
นู่นนั่นตัวเล็กตัวเล็ก
แต่ตัวเมียลูก ตัวเล็กๆกับตัวเมียตัวใหญ่ๆนะตัวผู้
อืมตัวผู้ตัวผู้จะตัวใหญ่กว่านะเบสถ้าตัวเล็กอ่ะจะเป็นตัวเมีย
ตัวใหญ่ ไม่ออกมาเลย
นู่นเสือดำเสือดำนั่นไงเห็นไหม
เมียนะลูก
นั่นเสือดำ
โอ้นั่นนั่น
เสือดำเสือดำเออเสือดำไหมนู่น
นะ
เขาอยู่ด้วยกันได้ด้วยเสือดำเสือดาวเห็นไหม
อยู่ด้วยกัน
นั่นเห็นไหม
ผสมพันธุ์กันไหน
นั่นน่ะเห็นไหม อือ นู่น
แม่กับลูกอยู่ไหนแม่
โอ
กินเลย้ก็อิ่มนอนง่นก็เห็นดูขาวมันดิลูก
เขาเขาสวยมากเลยอ่ะ โอ
เวลาเราเข้ามาธรรมดามันจะวิ่งรู้เข้ามาหาหนูเลยเลย
้ อืม
อันนี้มันมีอาหารกินของมันมันสามารถช่วยสวนสัตว์ที่เขาได้มาเล่นกับมันเดี๋ยวเขาหน้าก็มีอูฐอยู่ โน่นเจ้าอูฐสองตัวเดินนู่นสองตัว เห็นไหมอูฐมาแล้วโอ๊ตโอ๊ตเดินไหนมัน
อูฐอูฐเบสอูฐนี่อูฐอูฐเห็นไหม
มาจ้องกับสิงโตเลยเนี่ยสิงโตมันมองอูฐอยู่ทางซ้ายมือนี่ลูก
อ๋อ
นี่เห็นไหม
โอ้โห นี่นี่ดูดูเสือจ้องเบสดูเบสดูไปดูเสือจ้อง
เออ นี่นี่นี่ จ้องสิงโตจ้องอูฐ
สิงโต
มาแล้ว
สิงสิงสิงโตสิงโตจ้องอูฐ
โน่นยืนโน่นอ้าปากบอก
เห็นไหมเนี่ยสิงโตจ้อง
อุ้ยเขาเข้ามาได้ด้วยอ่ะ
มามาแล้วเข้ามาลูกมันก็เออมันจะเข้ามากินอาหารที่หนูเลย
นี่นี่อูฐอูฐมาแล้วอูฐมาแล้ว อูฐมาแล้วนี่นี่มานี่มานี่มานี่แล้วมานี่แล้วนี่มาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้วโอ้โดดเลย
ก็อย่ามกเลย
ปากโดนมือไง
เดี๋ยวให้ยีราฟมั่ง
โอ้ดูอะไรลูกนี่มันไอ้ไอ้หนูดูดูสิงโตลูกโน่ดูสิงโตมันย่องอยู่ทางขวามือนั่นไหนเกินไป
นั่งก่อนนะ โอ้โหกลิ่นตัวแรง
โอ้ดูสิงโตดูสิงโต
เออ
สิงโตจ้องสิงโตจ้อง
เดี๋ยวนะย่องอยู่นั่นแหละ เออ
สิงโตอยากข้ามมาหาอูฐ
เออ ไปแล้วไปมันไม่เออตัวมันไม่หอมไปอีกเดี๋ยวไปดูยีราฟดีกว่า
พอแล้วพอแล้ว กลิ่นตัวกลิ่นตัวเราแรงไม่เบา
โอ้โหสิงโตมันแรงน่าดูลูก
บ๊ายบาย
เออเจ้าอูฐนี่เมืองน้ำหอมนะลูกนะอืม
บ๊ายบายบ๊ายบาย ไหนสิงโตอยู่ไหนจ้อง
ตัวตั้งล้านกว่าดูสิมา
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้สิ
โอ้ดูสิงโตจ้องสิ
โอ้
โอ้ดูดิ
อูฐอูฐตัวเป็นล้านเลยเหรอครับ
ตัวล้านกว่าลูก
โอ้โห
แล้วก็สี่ตัว
มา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  อ่าเดี๋ยวเราไปโซนหน้าต่อไปโซนหน้ากันต่อ อ๋อน้องเบนนั่งหน้าเลยครับ อ่าเบสเดี๋ยวเราจะถึงโซนยีราฟแล้วนะ นั่นเห็นไหมยีราฟตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้ย
สิงโตนะ
<laughs> สูงไหมสูงไหม
เดี๋ยวน้องๆเอาดึงกระจกขึ้นให้สุดชั้นบนนะลูกนะเดี๋ยวมันตามกระจกลงแตก
โอ้โห อ๋อ
เออดึงขึ้นให้สุดกระจกนะครับเออดันให้เพี้ยขึ้นข้างบนนะครับเดี๋ยวลุงพาเล่นให้สนุก
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยดูยีราฟ
ไอ้ใหญ่มันมีบ้าง
โอ้ยสูงมากเลย
ขวางตัว
มาแล้วมาแล้วมาอีกตัวแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ย ฮัลโหล
มานี่มานี่มาที่ปากประตูมาเร็ว
เฮ้ย
มาทางนี้มา
โอ้ยยีราฟตรงนู้นเต็มเลยมีม้าลายด้วยมีม้าลายด้วย
อย่าหนูป้อนมันทีละชิ้นหนูได้ลูกสวยๆลูก
ป้อนทีละชิ้นป้อนทีละชิ้น
เออจะยกฐานให้มันมันกดเอาหมดตัวเดียวเลยลูก เออเดี๋ยวเชื่อเชื่อลุง
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นล้วงเข้าเข้าไปกินใน ซันรูฟเลย อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเบสนี่ไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองแล้ว นี่นี่ตัวนี้ก็มาตัวนี้ก็มาเร็ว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  โอ้ยเข้ามาในรถเลยดู โอ้ยดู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  นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
คอเลยลูกคอเลย
เร็วเร็วเร็วโอ้ยนี่ล้วงแล้วล้วงแล้วล้วงแล้วหมดแล้วหมดหมดหมด โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่โอ้ยนี่ตัวนี้มาแล้วไปแล้วไปแล้ว หมดแล้วเบสอ่าแล้วหมดแล้วโอ้เราซื้อมาน้อยไปหน่อย โอ้ยนี่มาตัวนี้แล้วนี่ โอ้ยตัวใหญ่จังเลยขอจับหน่อยขอจับหน่อย อุ้ยนี่ นกกระจอกนี่ โอ้มันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว หมดแล้วโบเบแล้ว
หมดแล้ว โอ้ยไม่กัดนะลูกตัวเล็กมันไม่กัดนะลูกมันมาหากินอาหารโอ้ มันมาแล้วนะใหญ่ใหญ่
ไหน นกกระจอกเทศ
ที่บ้านเลย มาแล้ว
นู่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นู่นนู่นนู่น
เดี๋ยวมาดูกระต่ายนะ เล่นกระต่าย ไม่มาเล่นกระต่าย
ไปไปนั่งหน้าที่เดิมไป นู่นม้าลายม้าลายม้าลาย
เออหนูป้อนให้มันให้หมดเลยเล่นกับมันให้หมดเลยลูกที่นี่ที่เดี๋ยวไปเที่ยวข้างในก็
ยังไม่ไป
อีกที่หนึ่งมันเก็บกินหมดแหละเช้านี้แหละเออธรรมดานะต้องห่วงนะก็พอเลย
มานี่อีกแล้วมานี่
กลัวจุดคนตัวเล็กกลัวไปแล้ว เห็นไหมลูกเราก็จับ
ตัวเขาจำมั่มมากเลย
นะ จับได้ไหม มาแล้ว ไม่มีไม่มีไม่เข้ามาแต่จับได้เดี๋ยวไปจับขามันเดี๋ยวมันหัวขา
อ๋อ
จับหัวจับแก้มจับได้หมดปากคนจับเล่นได้หมด
โอ้โหเราให้อาหารกันแบบใกล้ชิดเลยครับ
ไปแล้วลูก เห็นไหม
เราลุง หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่แล้ว
ครับ อ้าว ตรงนี้จะเป็นโซนม้าลายนะเบสอ่าม้าลายมาแล้ว ไหนไหนเบสเบสเห็นม้าลายเปล่า นี่ม้าลายครับ โอ้เป็นไงเป็นไง ลายเห็นไหมมาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่ก็จะ
ถามนะลูกนะว่าลุงแล้วมันกินไปแค่เราจะไปเหลือหรือของชอบมันเลย
โอ้ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มี
อื
เออนี่ทางนี้ก็มีลูกเยอะแยะ
ม
อันนี้มันกำลังบ้ายาเขียวๆอยู่ ตอนนี้ห้าร้อยไร่ที่หนูจะพาลูกๆไปเที่ยว
ครับ
ไปเดินมีเป็นการแสดงตัวข้างใน
อ่าโซนม้าลายหมดแล้ว
ลาเวป้า
อ้าวเอาและคนลุกหล่อลงได้เลยจ้ะ
อ่าเบสมา
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ไปลูก ดูแค่ของให้เรียบร้อยลงหลงเอาไว้นี่เลยลงไว้ตรงนี้
อ้าวด้านนี้ก็จะเป็นโซนสองนะ ที่เราจะเข้าไปเที่ยวกันต่อ
ค่อยๆเดินอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
โอ้โหบรรยากาศด้านในนะครับ นี่เบสก็เดินนำเลย โอ้โหตอนนี้วิ่งเลย <laughs> ลานแสดงช้างครับ ไหม นี่นี่นี่ช้างอยู่นี่ช้างอยู่นี่ โอ้ช้างตัวใหญ่มากเลย
เอาละเอาละเอาละ
<laughs>
ทักทายทักทาย
เบสกลัวเบสกลัวช้าง <laughs> นี่นี่นี่เห็นอะไรไหมนี่เบสเห็นอะไรเปล่านี่นี่นี่ ของจริงของจริง
อย่าเอามือไปของ
พี่เขากำลังหลับอยู่เบสพี่จระเข้
<laughs> เราสบายใจ
เขาโคไดเขาโคได
อุ้ย มีในน้ำด้วยนะ ดูเต็มเลย
ไหน โอ้ยจริงด้วยจริงด้วย
อ๋อพี่ก็มีงูมีเท้าไง
โอ้ดูในน้ำดิเบสนิ่งมากเลยอ่ะไม่เห็นไหม
นิ่งเลยอ่ะหลับ
นู่นน่ะ
หลับ
เหมือนขอนไม้เลยอ่ะถ้าเราถ้าเราลงไปนี่เสร็จเลยนะเนี่ย
โห
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย
ถ้าเราไปเจอตามน้ำธรรมชาติแล้วนิ่งอย่างนี้เราคิดว่าเป็นไม้ใช่ไหม
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ตัวลูกอันนี้ตัวลูกเบสนี่
ไหน
นี่ดูตัว พ่อกับแม่เขานู่น นู่นดูพ่อกับแม่ <laughs> ตัวใหญ่มากเลย
ไม่ใช่สไลเดอร์ สไลเดอร์ที่ไหนเลยจระเข้
ซ้ายดูซ้ายมาเดินเข้ามาเดินเข้ามา อันนี้เป็นรูปปั้นนะครับ แล้วก็เป็นลานแสดงจระเข้ด้านใน ด้วยครับ โอ้เบสเบสเป็นไง ปั้นได้เหมือนมากเลยอ่ะ
โห ป๊า เลยอ่ะ
นั่นเบสเห็นไหมเห็นไหม
จระเข้อ้วนตุ้ยนุ้ยจังเลย้อ่ะ
โอ ยขยับแล้วขยับแล้วเบสเบสเห็นเปล่า
อ้วนมากเลยอ่ะ
ตรงนี้เป็นลานแสดงจระเข้นะครับ
ที่ไหน ตอนนี้เขายังไม่ ยังไม่เปิดค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็ กำลังจะกลับออกไปด้านนอกนะครับ ตอนกลับน้องเบสก็ต้องนั่งรถคันเดิมกลับเหมือนกันนะฮะเป็นรถบัสของ สวนสัตว์ ที่ส่งเราตอนขาเข้ามานะครับ
ซึ่งคนในครอบครัวเรา ก็อยู่มั่นคง
อ่าไปขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปก่อนเลย
ที่เขามีกำลังใจมีความสุขแล้วก็มีกำลังใจมีแรงทำงานต่อ แล้วสุดท้ายมาคือการ
ครับสำหรับคลิปนี้น้องเบสก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้องเบสด้วยนะครับ สวัสดีครับ